สวัสดีครับกับผมนายณัฐดนัย เอมอ่อนรหัสนักศึกษา 64010234 วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องมือวัดระยะทางจากความเร่งนะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์ของแอปพลิเคชัน phyphox ในการหาค่าความเร่งนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับผม
ตัวเซ็นเซอร์ที่ผมใช้ในการทดลองนะครับ ผมจะใช้เป็น acceleration without G นะครับ จะเป็นการวัดหาค่าความเร่ง โดยไม่มี G มาเกี่ยวข้องครับ
แนวคิดที่ต้องนำไปประยุกต์ใช้เพื่อสังคมและส่วนรวมนะครับ ก็คือสร้างเครื่องมือวัดระยะทางจากความเร่ง เพื่อผู้ป่วยที่ต้องการกายภาพบำบัด ที่ต้องการหาระยะทางจากความเร่ง โดยใช้ค่าความเร่งจากกราฟที่ได้มาจากแอป phyphox นะครับ
ระบบของการวัดนะครับ ในการวัดหาระยะทางจากความเร่งที่ทำการทดลอง คือเราจะได้ค่าความเร่งและเวลามา หลังจากนั้นเราจะไปหาระยะทางโดยใช้สูตร s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2มาทำการหาค่าระยะทางนะครับ
ขั้นตอนการทดลองนะครับ 1. เปิดแอปพลิเคชัน phyphox หลังจากนั้นเลือก Sensor Acceleration without G ครับ 2. นำมือถือพกไว้กับตัวเอง 3. เริ่มทำการวัดโดยกดปุ่มเริ่มแอปพลิเคชัน 4. ออกตัววิ่งเมื่อครบระยะทางที่กำหนด กด Stop 5. กราฟที่แสดงออกมาจะบอกความเร่งและเวลา 6. หลังจากการหยุดแอปพลิเคชันต้อง Export Data ทุกครั้ง 7. ทำการทดลองทั้งหมด 10 ครั้ง 8. นำค่าที่ได้มาเขียนลงในกราฟ และทำการบันทึกการทดลอง
จากการคำนวณทั้งหมด 10 ครั้งได้ตามกราฟดังนี้ ส่วนนี้จะเป็นกราฟ calibration ที่เป็นการเปรียบเทียบค่าจริงกับค่าที่ได้จากการทดลอง
สำหรับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คงได้ความรู้ไม่มากก็น้อย เพื่อนำไปปรับใช้แอปพลิเคชัน phyphox กันนะครับ ขอบคุณครับ